ผู้ใดจะเอาเขาก็สิแจ้งไว้ก่อน แล้วเขาบอก แล้วไข่หมด ผมก็จะบอกว่าหมดแล้วนะครับ มื้อ มื้อหลังจั่งเอาอีก
ผลิตน้ำพลมาท่านเลยนี่แม่นบ่ครับ
ก็แม่นอยู่ครับ <chuckles> ครับ
แสดงว่าตอบโจทย์ได้ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ ผมนายนพคุณ จันโทนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อไพอะครับ
อ๋อครับผมคุณไพ่เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
คุณไพ่ครับขออนุญาตครับอ่าเฮาอยู่หม่องนี้อยู่พิกัดหม่องใดครับ
ตรงนี้สิเป็นอยู่ อยู่ผมก็เอิ้นบ่ถูกก็มันจะอยู่หลังไอ้ หลังตลาดสดโพนทรายแม่นครับผม เขาเอิ้นเส้น เส้น เส้นหลังตลาดสดโพนทราย ทั้งเส้น ทั้งเส้นที่จะลัดไปทางบ้านหนองคกครับ อำเภอโพนทราย หมู่ หมู่เก้าอะครับ
ตำบลโพนทราย
ครับผม
อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
มื้อนี้ผมพาพี่น้องทุ่งกุลา channel มาศึกษาวิธีการเลี้ยง
ครับๆ
นกกระทานํครับ
ได้ครับ ได้ครับ <chuckles>
ครับผมครับเดี๋ยวพาผมเบิ่งนกกระทานะครับ
<chuckles> ครับ ตอนนี้กำลังเพิ่งทำความสะอาด เก็บ เก็บมูล เก็บขี้นกอยู่ครับ
เทื่อแรกเลยคือเฮาต้องเตรียมโรงเรือนจั่งใดครับ
โรงเรือนนี่นะครับ ที่โรงเรือนหนึ่งก็คือต้องมิดชิด ก็คือว่ากันพวกไก่ กันหมา กันหยัง กันพวกนก นกแปลกแปลกบ่ให้เข้ามากวนได้
อ๋อนั่นนั่นคือศัตรูของเขาแม่นบ่ครับบัดนี้มาถึงกรงเลี้ยงเอิ้นว่ากรงเลี้ยงถูกต้องบ่ครับ
แม่นครับครับ ครับ แม่นครับ
อ่ากรงเลี้ยงนี่คุณไผเฮ็ดจังจังไดครับบอกพี่น้องเฮาหน่อยครับ
กรงเลี้ยงส่วนมากเขาจะเฮ็ด เป็น เป็นชั้นครับ เป็นชั้น แล้วก็บ่ต้องสูงแรง
ครับ
แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างก็สิมีตรงรองขี้ แล้วก็มีชั้นที่พื้นที่เป็นเอียงเอียง เพื่อให้ไข่ เวลาเขาไข่มาก็กลิ้งออกไป เราสะดวกในการเก็บ
อ๋อตรงตรงนี้เนาะครับเริ่มจากอ่าชั้นล่างเลยเนาะคุณไผ่แม่นบ่ครับ
ครับ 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 ครับ
ชั้นล่างเลยนี่คุณไผ่สิเป็นกระเบื้องแม่นบ่ครับ
เป็นกระเบื้องแผ่นเรียบครับผม
กระเบื้องแผ่นเรียบแล้วมาถึงอ่าชั้นชั้นเทิงสิเป็นหยังครับนี่
ชั้นเทิงตัวแรกกรงอันนี้ผมเฮ็ดล่าสุด ผมเอาโครงเหล็กครับโครงเหล็กแล้วก็เสริมกับไม้
ครับ ครับ
เสริมกับไม้ แล้วก็เอาตาข่ายติดครับ ครับ
ตัวนี้ก็สิเป็นคันเว้ากันภาษาไทยบ้านเฮาก็เป็นห้องห้องของนก
แม่นครับ
เป็นเรือนหลังหนึ่งเป็นห้องหลังหนึ่ง
เป็นบ้านครับ
บ้านหลังหนึ่งเนาะ
ครับ
บัดนี้ลักษณะเขาอยู่นี่เขาสิอยู่คือคอนโดเด้เนาะแม่นบ่ครับ
แม่นครับ <chuckles>
อ่าบัดนี้ชั้นสองก็กันบ่ให้ขี้ของชั้นสองตกไปทับชั้นหนึ่งถูกต้องบ่ครับ
ครับผม ที่จริงมันก็คือเป็นแบ่ง อันนี้มีสามชั้นครับเป็นชุด
ครับ
เป็นชุด
โตแดงๆนี่คือหยังครับ
แดงแดงเป็นระบบให้น้ำครับ อัตโนมัติก็คือ มันสิให้น้ำมาทางท่อให้น้ำครับ ก็คือให้เขาจิกกินเอง จิกกินน่ะครับ น้ำก็จะหยดลงครับ เขาจะจิกเขาเองครับ เขาสิรู้
คุณไพ่เลี้ยงทั้งหมดจักโตครับอยู่นี่
ตอนนี้ผมเลี้ยงเกือบ ๆ สี่ร้อยตัวครับ
เกือบสี่ร้อยโต
ครับ ทดลอง ทดลองครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงทดลองแต่ว่าก็ตอบโจทย์ได้ดีแม่นบ่ครับ
ครับ ก็ ก็ตอนแรกก็บ่เคยเลี้ยงล่ะครับ แต่เรามา พอเรามาเลี้ยงปุ๊บเราสิรู้ว่า นกอยู่แบบมักแบบใด นกมักอาหารประเภทใด อาหารประเภทใด แล้วเราต้องให้นะ ให้น้ำให้อาหารจั่งใด แล้วก็อากาศแบบใด เพราะว่ามันมีผลกับการไข่ครับ <chuckles> แต่เราบ่
ครับผม
บ่เข้าใจเนาะ
พ่อแม่พันธุ์นี่ซื้อมาเทื่อแรกนี่มันอยู่ราคาตัวละจักบาทครับ
ก็จะอยู่ราว ๆ ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท ก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ นี่แหละครับ ประมาณ แต่ว่าผมเคยฟักเองอยู่ครับ ฟักไข่ ฟักไข่ขึ้นมาเอง แล้วก็ปัญหาคือว่า การฟักไข่นี่ ไข่มันบ่ได้เป็นตัวเมียอย่างเดียว มันเป็นตัวผู้มานำ
อ๋อ
<chuckles> มันเป็นตัวผู้มันบ่ไข่ครับบัดนี้
สิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากได้นกตัวเมีย
ครับ
หลังจากได้แม่พันธุ์มาแล้วคุณไพ่ครับเข้าเลี้ยงจักเดือนครับเขาจังสีไข่ครับ
ถ้าเรื่องประมาณ สอง อาทิตย์หรือ สาม อาทิตย์เนี่ยครับจั่งไข่
สองอาทิตย์สามอาทิตย์แสดงว่าเขาได้แม่พันธุ์สาวมาแล้ว
ก็คือครับ ก็คือได้ ได้แม่พันธุ์ที่สามารถคัด คัด คัดรู้แล้วว่าเป็นตัวแม่ ตัวเมียครับ
อ๋อเป็นเป็นแม่พันธุ์เนาะ
ครับ แล้วเอา เอารุ่น รุ่นที่เขาคัด เขาจะบอกว่า นี่คือตัวเมียนะครับเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราคัดบ่เป็นเราอาจจะเสี่ยง
ครับ
ต้องให้เขาคัดมาให้
พอเขาคัดมากกับแม่สาวชั่ว
ครับ ครับแต่
มาอยู่น้ำเฮาได้
ครับ
ได้โดนบ่ครับ
ก็นกเห็นบอกว่าจากฟาร์มใหญ่ใหญ่เขาบอกว่าอยู่ได้เป็น เป็นปีอะครับ
มาในนกตัวหนึ่งเนี่ยผมขออนุญาตคุณไพ่นกตัวหนึ่งเนี่ยไข่มือละจักฟองครับ
ส่วนมากจะไข่มื้อละ บ่ บ่ส่วนมากหรอกครับ จะไข่มื้อละฟองครับ ต่อตัวครับ
นกตัวหนึ่ง นกตัวหนึ่งไข่ฟองหนึ่ง
ครับ แต่ว่า
ไข่สู้โตบ่ครับ
บ่ทุกตัวครับ
มีโตพักผ่อนนำ
ครับ ก็มีตัวอู้คือกันครับ <chuckles>
โตอู่คือกันกับเป็ดแม่นบ่
ครับ
คือเป็ดคือไก่นี่แม่นบ่ครับ
ครับ
อันสี่ร้อยโตนี่
ครับ
ไข่มือหนึ่งจะฟองครับ
ก็ได้ประมาณ สามร้อย กว่า ๆ ครับ
สามร้อยกว่าๆคุณไพ่ไปขายไข่ยังไงครับ
ครับ บ่ได้ถึง สี่ร้อย เป๊ะๆ ช่วงนี้ผมก็ มีก็มีลูกค้าประจำอยู่ครับ แม่ค้ามารับไปแปรรูปขาย
ครับ
ครับ แล้วก็มีชาวบ้าน แล้วก็มีคนรู้จัก เขาก็ขอซื้อขอหยังจั่งซี้ไปครับ
ก็ขายให้เขาจั่งใดครับ
ส่วนมากจะขายเป็นร้อยหน่วย เก้าสิบกว่าบาท เก้าสิบบาท หรือว่าเขาจะเอาร้อยเงินเราก็คำนวณให้ว่าร้อยเงินนี่ได้จักฟองจั่งซี้
อ๋อ
<chuckles>
ก็ ก็คำนวณให้เขาไป
พอครับ ให้มันคุ้มกับค่าอาหารครับ
เป็นจั่งใดนะครับ อั่น ตอบโจทย์บ่ ผลิตทันเพิ่นบ่
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็มีคนสนใจหลายครับ ก็หมดทุกมื้ออยู่ครับผม
หมดซุมื้อ
ครับ ส่วนมากผมสิให้เขาโทรบอกล่วงหน้าว่าจะเอาผู้นั้นผู้นี้เอา ถ้า ก็เราก็บ่แม่นฟาร์มใหญ่ใหญ่เนาะครับ ก็ไข่มันก็น้อยน้อยพอประมาณ เพราะว่าผู้ใดจะเอาเขาก็สิแจ้งไว้ก่อน แล้วเขาบอก แล้วไข่หมดผมก็จะบอกว่าหมดแล้วเด้อครับ มื้อ มื้อหลังจั่งเอาอีก
คือคือผลิตนำเพิ่นบ่ทันเดะนี่แม่นบ่ครับ
ก็ ก็แม่นอยู่ครับ <chuckles>
แสดงว่าตอบโจทย์ได้
ครับ
เอาบัดนี้ผมถามเพื่อพี่น้องแหน่
ครับ
นกกระทาไข่หยังเขากินเป็นอาหารครับ
จะเป็นอาหาร จะเป็นอาหารของ ของนกกระทาโดยเฉพาะเลยครับ
การให้อาหารนี่ให้จั่งใดครับ
ก็ ก็จะให้ใส่รางนี่ครับ มีรางอาหาร
ครับผม
รางอาหารครับ แล้วก็เฮ็ด ต้องเฮ็ดพอดีเดะครับ ถ้าเฮ็ด ถ้าเฮ็ดเตี้ยเกินไปหรือว่าสูงเกินไปนกก็สิกินบ่ถนัด ถ้าเฮ็ดเตี้ยเกินไปเนี่ย เนี่ยครับจะเขี่ยออกมาหมดเขี่ยเล่น
อ๋อ เราต้องเฮ็ด เฮ็ดกันเขาไว้แม่นบ่ครับ
ครับ
อาหารนี่มื้อหนึ่งให้เขากินจักคาบครับ
ผมให้สองเวลาครับ เวลา เวลาเช้าประมาณเจ็ดโมงครับ เวลายามมื้อแลงประมาณห้าโมงหกโมงแลงครับ
ครับ
ให้สองเวลา
อาหารเขาเปลืองบ่ครับ
เปลืองอยู่ครับผม
เปลืองอยู่บ่
กินบ่หยุดล่ะครับ ถ้าให้ยามใดก็กินยามนั้นน่ะครับ
ให้ยามใดกินยามนั้น
ครับ
อั่น มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ อั่น คุณไพเคยนับบ่ว่า ว่ามันหมดจักบาท เคยคำนวณบ่
คำนวณอยู่ครับ
หมดจักบาทครับ
ของผมนกประมาณสี่ร้อยตัวเนี่ยจะใช้อาหารร้อยหกสิบบาทต่อมื้อครับ
ร้อยหกสิบบาทต่อมื้อ
ครับ ก็คือ ก็คือนี่ร้อยหกสิบบาทต่อมื้อ ก็หมายถึงว่า นกสี่ร้อยตัวนี่กินอาหารหนึ่งกระสอบหรือว่าสามสิบกิโล
ครับผม
กินได้สามมื้อกว่าๆครับ
อ๋อ กินได้สามมื้อกว่ากว่า
ครับ
เราก็ได้กำไรจากการขายไข่นี่ก็ครึ่งต่อครึ่ง
ก็บ่ถึงกับครึ่งครับ ช่วงนี้ก็พยายาม พยายามหาทางอื่นเสริม
ครับ
ทางอื่นเสริมคือหมายความว่าผมก็เก็บ เก็บขี้นกที่ไปตากไว้เป็นปุ๋ย
ครับ
ผมก็เอาขี้นกแห้งแห้งครับไปแพ็กขายอีกทีหนึ่งครับ
โอ้ ขี้ ขี้นกก็ขายได้
ได้ครับผม เป็น
อืม
เป็นปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยไอ้ยูเรียครับ หรือว่าปุ๋ยนี่ครับ ปุ๋ยยูเรียชั้นดีอะครับ
ไข่นี่เขาสิไข่เวลาใดครับ
เท่าที่ผมสังเกตครับ ก็จะไข่ช่วงนี้ครับ ช่วงบ่ายบ่าย บ่ายบ่ายไปถึงกลางคืน ส่วนมากสิเป็นประมาณห้าโมงหกโมงแลงครับ สิไข่เต็มที่
บัดนี้เราเก็บไข่ยามใดครับ
ผมจะเก็บยามมื้อเช้าครับ ช่วงให้อาหาร อาหารยามมื้อเช้าเสร็จผมก็เก็บ ผมเคยทดลองเอาอาหารคล้ายคล้ายว่าเป็นอาหารที่บ่แม่นอาหารโดยตรงนี่ คล้ายอาหารไก่อะครับ
ครับ
ให้แล้วมีผลทันทีเลยครับ
อืม
มีผลคือว่า มันสิมีผลอย่างแรงล่ะครับผม ตอนนั้นผมแทบสิโอ้ กุมขมับเลย ผมทดลองเอาอาหารไก่ให้
เราเอาอาหารไก่ไปให้
ครับ แล้วก็ไข่ก็บ่ยอมไข่ จากเคยไข่สามร้อยฟองนี่ไข่บ่ถึงร้อยเลย
โอ้
ครับ แล้วก็ออกมาก็บ่สมบูรณ์
อา อาหารที่เราให้กินนี่มันต้องเป็นอาหารของนกกระทาโดยตรง
ครับครับ เพราะว่าในหั้นมันสิมีสูตรอิหยังของเขาล่ะ มีพวก มีโปรตีน มีส่วนผสมของเขาที่มันเหมาะกับนกครับ
บ้านเรานี่หาซื้ออาหารเขายากบ่ครับ
ยากอยู่ครับ ผมเที่ยต้องแล่นเข้าไปในเมืองพู้น ไปซื้ออยู่ตัวจังหวัด
อัตราการตายมีบ่
มีช่วงหนึ่งครับ นกตาย บางเที่ยสองสามมื้อตายเทื่อหนึ่ง ก็คือที่ตายก็คืออากาศแบบร้อนจัด ร้อนจัดหรือว่าชื้นจัดประมาณนี้ครับ คือ กะ อากาศแบบแปรปรวนกะทันหันจั่งซี้ครับ ตาย
มีหยังสิฝากถึงพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วสนใจอยากเลี้ยงนะครับ
อ๋อ ก็ฝากกับพี่น้องครับว่า เลี้ยงนกกระทานี่มันก็ มันก็ ถ้าถามว่ามันได้กำไรได้อิหยังหลายบ่ มันก็ ก็พอ พอได้ ได้เงิน ผม อันนี้ผมเอิ้น ผมจะเอิ้นว่าเงินรายวันน่ะครับ
ครับ
เพราะเรามีเก็บไข่ขายทุกมื้อ
ครับ
ก็สามารถมีเงินเข้ากระเป๋าทุกมื้อครับ เข้าทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อ แล้วก็ แล้วก็การเลี้ยงนกมันก็บ่ง่าย
ครับ
บ่ง่ายแม่นบ่ครับ ยากอยู่ครับ
คันเราเลี้ยงหลายเราก็ได้หลาย
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าใจปัญหาของมันก่อนเนาะ
เลี้ยง การดูแลก็ต้องหลายครับ
จั่งคุณไพนี่บ่ทันเลี้ยงหลาย
ลางเทื่อ
แต่ว่าศึกษาก่อนแม่นบ่ครับ
ครับ เรื่องครับ ศึกษาก็ลองลองเบิ่งล่ะครับ ลองเบิ่งตลาด
นี่นี่คือเกษตรกรของแท้ต้องต้องศึกษาให้เราเข้าใจก่อนจั่งขยายไปเนาะครับ
<chuckles> ครับ จาก เริ่มเฮ็ดจากน้อยน้อยครับ แล้วก็เริ่มเฮ็ดหลายขึ้น
ครับ
ครับ ถ้ามัน ถ้ามันโอเคเราก็ค่อยค่อยเฮ็ดหลายขึ้นครับ
คุณไพครับมีช่องทางการติดต่อบ่ครับ
มีอยู่ครับผม ตอนนี้ผมก็มีเพจของเจ้าของอยู่ครับ เพจจัน จันโทรีฟาร์มครับ จันโทรีฟาร์ม แล้วก็มีเฟซบุ๊กนพคุณ จันโทครับ แล้วก็ส่วน ส่วนมากก็ จันโทรีฟาร์มครับ จันโทรีฟาร์ม แล้วก็เบอร์ เอาเบอร์โทรบ่ครับ
เอาเบอร์โทรนำครับ
อ๋อ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า หก ห้า ครับ ครับ
ครับเป็นเบอร์อ่าส่วนตัว
เบอร์เบอร์ส่วนตัวครับใช้มีเบอร์เดียวครับผม
มีเบอร์เดียวเนาะครับเนาะ ครับถ้าพี่น้องสนใจเรื่องนกกระทาโทรมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้
ครับ ครับผม ครับ ก็โทรได้ครับ สนใจก็มาเบิ่งได้ แต่ผมก็บ่ ก็ ก็ อะ ให้ความรู้เท่า เท่าที่เจ้าของคลุกคลีมาล่ะครับว่าเป็นจั่งใด ผมก็บ่ได้ อาจบ่ได้ชำนาญ ชำนาญถึงขั้นว่าเก่งปานใดครับ
ครับผม
อาศัยประสบการณ์ครับผม
คลิปนี้ผมกับคุณไพขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บ